ไปเลยครับ สางข่าวใหม่สนับสนุนโดย นนท์สึงวายตานี้คู่สองมีกระโดดและโดแบทแต่ก่อนจะขอนโดนทันได้ ขอให้ช่างสู่ข่าวสารใหม่นะครับข่าวสารใหม่เช่นเคยนะครับ สาวข่าวใหม่ก็ดูสนุกจากสาวข่าวใหม่นะครับ เลิศได้สนุกสนานบอกข่าวในการสามพันตอนเริ่มต้นแรกก่อนที่ในช่วง นี้นะครับในช่วงข่าวใหม่นะครับ จากช่วงกลางกลางกับทีวีที่ติดตอนที่จะเกิดของทุกทีวีที่ตอน ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับเวลา เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ ทางสถานีทุกช่องทางสถานี ทุกช่องของคสช.นะครับ และตอนนี้หนึ่งเรื่องราวครับสำหรับ รายการพูดถึงตอนนี้นะครับสำหรับ เป็นลูก แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ เรื่องราวของอยากเป็นอย่างไร บี ที อาร์ แบบนี้ในช่วง New Update ตู้ขวาจากแอลจีบีที
ฉลอง ไพรมันที่ว่านี้ท่านผู้ชม
คิวพลัส นะคะหลังจากที่เรื่องราวของ
เพราะฉะนั้น ท่านที่จะไปร่วม
เรื่องการพี่จีรุ่นนะคะสำหรับ
หมาย
ผู้ตามจบ
นั่นก็คือสมรสเท่าเทียมขอบคุณค่ะที่กำลัง
แอลจีบีที คิวพลัสนะคะ และนี่สีลุง
พรบ
ปตม
สมรสเท่าเทียม
ทุกยาวิสิงห์รัฐมนตรีเรื่องคน
จะเกิดขึ้นแล้วครับ เราจะไม่
ก็อยู่แล้วนะคะห้องน้ำสีลุงนะครับ
ห้องน้ำสีรุ้งเพิ่มขึ้นมาสำหรับนักเรียนที่เป็นแอล จี บี ที คิว พลัส
แอล จีบีทีคิว
ที่มีการทำสีสันสวยงามสดใสเลยค่ะ
พลัสนะครับ นี่ก็เป็นเงินเป็น
คือเขาว่ากันว่าเป็นห้องน้ำนักเรียนแอล
เป็นด้านเดียง
จี บีที คิวพลัส แห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
แห่งแรกประเทศไทย
ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นคือมีมีไหม
อี จี บีไอครับ
ขณะที่เราไปฟังเสียงนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน
แอลจีบีทีคิว พลัส
ที่เป็นจะเรียกว่าอะไร
ใน
อ่าคือคนหนึ่งบอก
อันนี้คือ ที่
อ่าไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำร่วมกับผู้ชายทั่วไปก็แปลว่าน้อง
แล้วก็ห้องน้ำ
เป็นแบบหนึ่ง
เพศสภาพอาจจะเป็นผู้หญิง
โอ้ตอนนี้ ดีใจมากเราแบบนี้
และมาเกาะกันที่กลางกับปลาสีลุ้นนะครับจากการ
ที่เกาหลีใต้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ท่านผู้ชมไหม ที่กรุงโซลเมื่อวานนี้มีการจัดขบวนพาเหรด
กอบไปนี้นะครับ
Seoul Queer Culture Festival
ประตูเจริญเสด็จ
ซึ่งจัดขึ้นทุกปี
ทัน แล้วก็ไปดอกปีหน้านะคะ
เป็นการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของกลุ่มคนหลากหลายทางเพศ
ยี่สิบเจ็ด ไอวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนปีหกแปดนะครับ
แต่ที่นั่น มีการต่อต้านอย่างหนักจากคนอีกฝากฝั่งหนึ่งของสังคม
แอล จีบีที คิวพลัส นะครับ
ประชาชนจำนวนมากเข้ามาร่วมโดยขบวนแต่ง
นะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ แล้วมาต่ออีกหนึ่งเรื่องเพลงนะครับสำหรับอีกหนึ่งเพลงพูดถึงครับสำหรับเพลงแล้วก็อดีตแล้วนะครับสำหรับ พูดถึงตอนนี้นะครับสำหรับปกดู นะครับจากเพลงที่ชื่อว่าโนนอินไปดูกันเลย อย่าเกรงใจอะไรที่จะมีให้เธออย่ากังวลพี่แม่เรื่องนี้ฉันเลยของรักฉันจะเจอนะนะเธอ อย่าได้นะที่เจอที่ต้องต้องการอยากเธอ ทำให้เธอเธอครั้งรักรักฉันเก่งๆของเธอ ไม่ได้สิสมาใด หากกับพ่อกุ้งกับพังงงกันทางใจหาที่หน้าแต่เดินร้องไห้เป็นสายลมกันจากใจไหน ได้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทั้งเวลาใดจึงเนื้อเธอเราเลยใช้ทั้งใจเธอเธอตาไม่มีวันเนี่ยมากมายคนสักคนสองคนคุ้นเคยแต่หนึ่งคนซึ่งน่าสนใจ ข้างว่าคนรักยิ่งไกลแค่ตอนที่ถึงนิดนึงก็ขอ โอเค ขอบคุณรักทุกเป็นทุกคนก่อนให้วันนั้นก็ตกคอยรักกันต่อรักคนฉันที่บงกันถึงคุ้มกันก็พอ I will for you for you เพลงสุดท้ายของรายการเป็นตอนที่เศษนะคะสับเพลงแอดนะคะของนุกนิวครับเป็นเพลงสุดท้ายของรายการข่าวสามใหม่นะคะ ข่าวนะคะในช่วงเทสุดท้ายในช่วง New Update นะคะและก็ กับข่าวรังข่าวใหม่นะครับสาวข่าวใหม่นะครับมีเพลงอะไรบ้างก็ไปไปอีกทีถ้าจะเงินจะหล่อหรือจะกุ้ง หล่อจังต้องก็น่ารักเหลือเกิน อยู่ในแอดแอดจะเป็นเลยเธอหรือเปล่าแต่นะหรือจะคุณมาของเธอ กำลังคือฉันได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า หากว่าคนเดียว หากจะคน คน เดียวโอ้เรียบร้อยนะคะ ที่จะเซิร์ฟเพลงก็อดีตเลยนะครับ ก็นี่คือนะครับจากเพลงทั้งหมดสองเพลงนะครับ ก็นี่คือนะครับสาขาใหม่ special นะครับช่วงหน้าครับเรตติ้งทีวีดิจิตอลมีเรตติ้งอะไรช่วงหน้ากันต่อกับ สาวข่าวใหม่ครับก็จากช่วงว่าข่าวคนเป็นคนคนนึกเคยครับสักครู่ครับ อืม
บลหนองขามอำเภอ